สวัสดีครับ วันนี้มาพบไบค์เช่นเคยนะครับ จากร้าน BBK จักรยานไฟฟ้าญี่ปุ่นมือสอง วันนี้ผมจะพามาดูรถพับได้ เป็นล้อ 20 นิ้ว แล้วก็ล้อ 14 นิ้วที่ทุกคนเคยเห็นกันตั้งแต่ตอนอัปเดตนะครับ ตอนนี้ผมมารีวิว แบบละเอียดละเอียดให้ดูอีกทีหนึง มาดูตัว 20 นิ้วเลยครับ ตัว 20 นิ้วตัวนี้เป็นสีดำแดงสีเดิมๆมีระบบโช้คหน้า โช้คกลาง สามารถพับได้ เป็นพับคอ พับตัวถังนะครับผม ตัวนี้มีเกียร์ทั้งหมด 7 speed ระบบพูดผิดครับ เกี่ยวกับตัวถัง ตัวถังเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวถังไม่ว่าจะเป็นคอนะครับ แข็งแรงนะฮะ ตัวนี้พอพูดถึงเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าตัวนี้เป็น 48 โวลต์ 350 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กอลลอยด้วยนะ ดูล้อแม็กนะฮะโคตรเท่นะฮะ เป็นระบบเบรกดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังนะครับ ล้อหน้าเนี่ยสามารถถอดออกเหมือนเสือภูเขาได้เลยนะครับ เป็นปลดเขาเรียกว่าเป็นดุมปลดนะฮะ มีระบบไฟหน้าครับผม แบตเป็น 48 โวลต์ 9 แอมป์ ครับผม ตัวนี้เป็นแบตใหม่ 100% ที่ทางร้านได้แพ็คให้ใหม่นะครับ ไม่ใช่แบตเก่าที่ติดมาจากตัวรถนะครับ แจ้งไว้ก่อน แบตจะอยู่ในเฟรม ตัวนี้ทำงานทั้งหมด 3 ระบบนะครับ เป็นระบบปั่นผ่อนแรงนะฮะ เป็นระบบบิดไฟฟ้า เวลาแบตหมดก็ปั่นธรรมดา บางคนถามว่าปั่นหนักไหม ผมพูดเลยว่าไม่หนักก็เหมือนจักรยานทั่วไปครับ แค่ไม่มีระบบไฟฟ้า ครับผม น้ำหนักนะฮะ ตัวนี้น้ำหนักสุทธิแล้วประมาณ 20 โล ผมพูดเลยว่าพอมีน้ำหนักครับ ก็ไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ก็ถือว่าพอมีน้ำหนักเพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้านะครับ โอเคครับ มาดูตัวอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัว 14 นิ้ว ตัวนี้เป็นจิ๋วลงมาหน่อย มีที่ซ้อน น่ารักน่ารักนะครับ ไว้ของก็ได้ซ้อนก็ได้นะครับ ตัวนี้มีระบบโช้คหน้าแล้วก็โช้คหลังเหมือนกัน ตัวถังเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันเลยครับ แต่แค่ขนาดลดหย่อนลงมานะฮะ ตัวนี้ทำงาน 3 ระบบเป็นบิดไฟฟ้าปั่นผ่อนแรง แต่ตัวนี้ไม่มีเกียร์นะ ผมบอกก่อนตัวนี้ไม่มีเกียร์ครับ ตัวนี้ไม่มีเกียร์ ตัวนี้ ระบบไฟฟ้าเป็น 36 โวลต์นะฮะ 9 แอมป์ ตัวนี้มอเตอร์ 250 วัตต์ครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ทางร้านไปแล้วครับ สวัสดีครับ